สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับคลิปนี้ ก็ยังอยู่ที่อู่ช่างพนม นะครับ บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาดูฝีมือการทำสีของอู่ช่างพนมนะครับ รถคันนี้เป็นสีดำ สีดำกากเพชรสีรุ้งนะครับผม สวยมากครับนะครับ สวยๆเนียนๆเลยนะครับ ก็ ในระดับหนึ่งนะครับผมอาจจะ ไม่ที่สุดนะครับแต่ว่าก็ถือว่า สวยงามนะครับผม ก็เป็นอู่อีกแห่งหนึ่งนะครับที่ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันครับท่านใดที่ สนใจนะครับอยากทำสีรถ หรือว่าอยากตกแต่งรถนะครับผม โอ้สวยครับในคันนี้สีดำ กากเพชรสีลุ้งเนี่ยครับ กากเพชรสีลุ้งเลยเป็นรถ ฮีโน่ ฮีโน่ สิงห์ไฮเทค นะครับ โอ้โห จำๆเลย นะครับนี่ กากเพชรสีลุ้งวิบวับวิบวับ นะครับ สวยสวยสวย เดี๋ยวผมพาไปดูอีก ฝั่งนู้นจะเป็นสิบล้อนะครับสิบล้อมามาทำสี นะครับตัวนี้ หกล้อกิก้า ตัวนี้ก็เป็นกากเพชร สีลุ้งเหมือนกันนะครับผม เป็นกากเพชรสีลุ้งเหมือนกัน โอ้ สวยสวย หรือท่านใดที่สนใจนะครับอยากทำเป็นลายอย่างนี้ นี่ เป็นสี มุกธรรมดาเป็นสีลาย ก็ ก็ได้ครับนี่ก็มีมีเหมือนกันสวยคือกันครับนี่โอ้สีนี่งามเลยวะ สีฟ้าน้ำทะเล ตัดลาย แลบลายนะครับ สวยสวยสวย ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับอีกที่หนึ่งนะครับโอ้ช่างพนม บ้านโป่งนะครับก็ อยู่ติดถนนเส้น บ้านโป่งราชบุรีนะครับ มาจาก เอ่ออะไรนะนครปฐมเลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ก็ประมาณ สี่ห้ากิโลนะครับผม โอ้ทำสี ที่หนึ่งนะครับพร้อมตกแต่งรถนี่ครับแกรับตกแต่งด้วยนะครับกิก้าสองคันที่ผมลงคลิปไปคลิปที่แล้วนะครับผม สวยๆเลย ตัวนี้จะเป็นสีม่วงธรรมดา แต่ว่าสวยมากครับนะครับ ตัดเลดสีม่วงตัดเลด สองคันเลยโอ้ รถแฝด สวยสวยสวย นะครับ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับท่านใดที่สนใจก็อู่ช่างพนมบ้านโป่งเดี๋ยวเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะครับก็ ลองโทรติดต่อสอบถามกับแกดูได้เลยนะครับที่ บ้านโป่งราชบุรีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม